محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ครับพี่น้องศรัทธาที่เคารพทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นับเป็นโอกาสอันดีงามอันประเสริฐยิ่งนะครับที่พวกเรา รับความ เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มารวมตัวกัน ในมัสยิดแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นครั้งแรก ที่มีการ จัดบรรยาย โดยประกาศให้พี่น้องทราบโดยทั่วไป ชื่อมัสยิดนี้ถึงแม้ว่าไม่มีป้ายนะ ยังไม่มีป้ายแต่มีสีแล้ว ถ้ามีป้ายและมีสีก็จะเป็นการป้ายสี ยังไม่มี ป้ายก็คงมาที่หลัง คือมัสยิดอุสมานอิบนุอัฟฟาน ได้ รับอุปการะคุณ ผู้บริจาคที่มัสยิดนะครับจากตระกูลอนันต์ ขออัลลอฮ์ได้ตอบแทน พวกท่านทั้งหลายด้วย ก็ตระกูลอนันต์ตอนนี้ก็เยอะนะ ทาง พี่น้องและก็ญาติพี่น้อง ของผู้ใหญ่ปอเล็กแล้วก็ มีซันอนันต์ ก็ได้รวมตัวกันแล้วก็ ช่วยเหลือ ในการ ให้โครงการนี้เกิดขึ้นซึ่ง ทุนที่ได้มาก็จากผู้อุปการะคุณอีกท่านหนึ่งนะครับจากประเทศอิมาเรต ซึ่งคนที่บริจาคตังสร้างเนี่ยเขาสร้างมัสยิดมาหลายหลัง แล้วเขา ปรึกษาผมว่าจะควรจะตั้งชื่ออะไรผมก็ตั้งชื่อ บรรดาคุลฟะอ์รอชิดีนเลยมัสยิดแรกเขาก็ตั้งชื่อ อุมัรอิบนุค็อฏฏอบที่สองอบูบักรอัสซิดดีกที่สาม ก็คืออุสมานอิบนุอัฟฟาน มันเพื่อจะได้ ดึงทุนอีกหลังหนึ่งมันก็มีคาบาลีอิบนุอบีตอลิบ อีกหลังหนึ่ง มัสยิดนี้ก็ได้มีโอกาสละหมาดอีกสองครั้งแล้วนะครับอีเล็กอีฟุตแล้วก็อีใหญ่ อีเล็กที่ผมได้มาละหมาดเป็นอิหม่ามแต่อีใหญ่นี่เป็นผู้อพยพไม่ทันมานี่ แล้วก็มีจัดละหมาดจัดเชือดกุรบานที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะเนื่องในโอกาสที่มัสยิดนี้เรา เท่ากับว่าจะประกาศเป็นทางการว่า เป็นให้พี่น้องโดยทั่วไปเนี่ยได้รับทราบว่าแถวนี้มีมัสยิดคือเป็นมัสยิดขนาดบะแลมุศลาแต่เขายังไม่ได้ละหมาดจุมอะห์เพราะที่นี่มีมัสยิดใหญ่ ริมคลอง ลาดพร้าว มีมัสยิดใหญ่ มัสยิดเป็นมัสยิดลาดพร้าวนะ ทราบ มัสยิดใหญ่มัสยิดอะไร
อิมาเราะตุดดีน
ฮะ
อิมาเราะตุดดีน
อิมาเราะตุดดีน เขาก็มีละหมาดวันศุกร์นะ มีละหมาดวันศุกร์แต่ที่นี่ก็ไม่มีละหมาดวันศุกร์ก็เป็นบะแลเป็นมุศลาเรียกว่าเป็นมัสยิดเหมือนกัน หมายถึงว่าคนที่จะมาละหมาดที่นี่ก็ได้ผลบุญ ของการละหมาดที่มัสยิด นะครับห่างจากที่นี่ประมาณกิโลหนึ่งถ้าเดินตามริมคลองนะครับ การสร้างมัสยิดนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพราะคนละแวกนี้นะครับไม่สามารถที่จะเดินทางไป ละหมาดทุกเวลาที่นู่นก็เป็นอุปสรรคเป็น ถึงแม้ว่าเสียงมัสยิดอาซานมัสยิดนี่ก็ถึงที่นี่แต่เดินค่อนข้างยาก นะครับ ก็เลยสร้างมัสยิดหรือบะแลหรือมุศลาเพื่ออำนวยความสะดวกให้ พี่น้องในละแวกนี้ได้ประกอบศาสนกิจ นะครับโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนรวมตัวกันละหมาด ตะเราะวีห์ด้วย ซึ่งตอนนี้ทาง พี่น้องสัปบุรุษเรียกว่าชุมชนนี้ก็มาละหมาดนะครับที่นี่ทุกเวลา แต่เขาจะไม่ยกอาซานเสียงดังนะครับเพราะเสียงมัสยิดนี่มีแล้ว เขาจะอาซานและอิกอมะในมัสยิดฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้หรือ ทาง ถนนลาดพร้าวเนี่ยถ้าอยากจะละหมาดแล้วจะแวะมาเนี่ย ก็สามารถเข้ามาละหมาดได้ นะครับก็มัสยิดนี้ก็เปิดตลอดถ้าเพราะว่ามัสยิดนี้ปิดเนี่ยก็เจ้าของมัสยิดที่ดูแลนี่ก็อยู่ละแวกนี้ละเรียกใครก็ได้ครับ เนื่องจากว่ามัสยิดนี้นะเราก็มา บรรยาย เรื่อง เป็นทางการครั้งแรกก็ขอให้หัวข้อที่จะมาพูดกับพี่น้องเป็นเรื่องบทบาทของมัสยิดในอิสลาม บทบาทมัสยิดในอิสลาม แต่ก่อนที่จะเข้าสู่หัวข้อนี้ผมอยากจะพูดนิดนึงเพราะไม่พูดมันค่อนข้าง จะ เสียโอกาส พูดเรื่องการถือศีลอดอาชูเราะห์คงจะไม่พูดเยอะนะครับ จะพูด ไม่ใช่ประเด็นเกี่ยวกับการถือศีลอดเพราะเรื่องนี้คงได้ยินมาเยอะแล้วนะแล้วก็มีพี่น้องที่ถือศีลอดวันนี้ด้วยแต่จะพูดถึงประเด็น ต่อวันนี้เนี่ยเป็นวันที่9กับวันที่8เพราะเดี๋ยวนี้มีกระแส ที่พี่น้องหลายคนก็ได้เปิดดาวเทียม เปิดดาวเทียมก็ดู ซาอุดีนะมักกะเขาก็ขึ้น วันที่เป็นวัน ที่8มุฮัรรอม วันที่8มุฮัรรอม เรื่องนี้ผมก็รับทราบตั้งแต่ต้นเดือนนะครับว่าประเทศซาอุดีนั้นไม่ได้ดูเดือนเพราะตอน ค้นหาแล้วก็ติดตามการประกาศดูฮิลาลทั่วโลกเนี่ยซาอุดีเนี่ยไม่มี นะครับ หลายคนก็จะแปลกใจว่าซาอุดีไม่ดูเดือนนะใช่ครับซาอุดีเกือบทั้งปีนะครับไม่ดูเดือนดูเพียง2 เดือนรอมฎอนกับ ซุลฮิจญะห์คืออีกเลขอีกอย่างเดียว เรียกว่าจะดูฮิลาลของรอมฎอนและฮิลาลของชาวาลนะก็จะเข้าอีกใช่ไหมแล้วก็ฮิลาลของซุลฮิจญะห์ที่จะดูและประกาศเป็นทางการจะเอาธุระ แต่นอกจากนั้นก็แทบไม่มีนะครับหาข่าวยากมาก อุลามะก็สารภาพนะครับมุฟตีของซาอุดีสารภาพว่าไม่มีการดูเดือน แล้วก็มีเชคซอเลห์มีเชคอับดุลอาซิซอัลเชคเป็นมุฟตีของซาอุดีก็บอกว่าไม่ได้ดูเดือน แต่ถ้าไม่มีใครดูเดือนก็เลยไม่มีใครรู้ว่ามีหรือไม่มีก็เลยนับวันเสาร์นู้นเสาร์ที่เรานับเป็นวันที่1นะเขาก็เลยนับเป็นวันที่30เขาก็เลยช้าไปวันหนึ่ง อย่างเช่นมุฮัมมัดซอเลห์อัลมุนัจญิดก็เป็นอุลามะที่ดังที่ซาอุดีเนี่ยก็ถูกถามเรื่องนี้ เขาก็ประเทศเพื่อนบ้านอย่างอียิปต์ปาเลสไตน์เนี่ยเขาเห็นและประกาศแล้ว แสดงว่า <clears throat> อาชูราเนี่ยเขาเร็วกว่าเราวันหนึ่งจะทำยังไง เขาก็บอกว่า เนื่องจากว่าเราไม่ได้ดูเดือน แล้วข่าวที่มาจากประเทศซาอุดีมาจากจังหวัดบางจังหวัดที่ประเทศซาอุดี ว่าไม่เห็นนั้น คือไม่มีการแจ้งเป็นทางการ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าการนับวันเสาร์ของเขาในวันที่30แล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันที่1คือช้ากว่าเราวันหนึ่งเขาบอกว่ามันก็ถูกต้องตามครรลองของมันแต่เขาบอกว่าเนื่องจากว่า มันมีข้อสงสัย ในเรื่องการเห็นฮิลาลเนี่ยว่าอาจจะมี เขาก็ขอให้ชาวซาอุดีเนี่ย ให้ถือศีลอดวันนี้เผื่อไว้ว่าเป็นวันที่9พอพรุ่งนี้เนี่ยเขาถืออยู่แล้วเนี่ยเป็นวันที่9ใช่ไหมครับวันนี้ก็ไม่ถือวันที่8แต่เขาบอกว่าเผื่อไว้ด้วยเนี่ยถือวันนี้เนี่ยวันที่8ของเขาเนี่ยเผื่อไว้ด้วยก็อาจจะเป็นวันที่9และพรุ่งนี้นี่ก็ถือด้วย เขาจะถืออยู่แล้วแต่ถือด้วยเพราะพรุ่งนี้นี่ก็ เป็นวันที่9ของเขา และจะเป็นวันที่10ของเราก็เผื่อว่าเป็นวันอาชูเราะห์จริงด้วย ฉะนั้น ก็ที่ประเทศซาอุดีก็ถือว่าเขามีความสับสน มีคนก็ตั้งก็ถามเชคมุนัจญิดนะแล้วทำไมไม่ดูกันนะ ประเทศมาเริ่มเทิมอย่างนี้ทำไม ไม่ดูล่ะแต่อย่างอียิปต์นี่เขาดูนะเขามีคณะ ผู้รู้ด้านศาสนาและผู้รู้ด้านดาราศาสตร์ ทุกเดือนเนี่ยหลายจุดทั่วประเทศภาคเหนือภาคกลางภาคกลางภาคตะวันตกตะวันออกนี่มีหมด แล้วจะแจ้งส่วนกลางมุฟตีแล้วก็ประกาศพี่น้องเข้าไปดูเว็บไซต์ของ ดารุลอิฟตาอิลมิสรียะห์สถาบันฟัตวาแห่งประเทศอียิปต์ ซึ่งมี5ภาษาที่สามารถดูได้มีภาษาอินโดมีภาษาอาหรับภาษาอุรดูภาษาเปอร์เซียภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศสไม่แน่ใจมีหรือเปล่า แล้วจะมีข้อมูลเกี่ยวกับฮิลาลการเห็นฮิลาลในทุกเดือนเห็นหรือไม่เห็น แล้วมีการประกาศว่า มีและเคลื่อนไหวของเขาก็เราก็ไม่ได้เอาเฉพาะอียิปต์แล้วก็ ทั่วโลกก็มีใครประกาศเป็นทางการตรวจสอบได้หรือเปล่า อย่างที่ซาอุดีอยู่แล้วเขาไม่ได้เอาเดือนทั่วประเทศเขาเอาเดือนเฉพาะ ท้องถิ่นเขาเดือนในประเทศ ฉะนั้นคนไทยนี่ก็ไม่ควรที่จะ ยึดถือประเทศซาอุดีเนี่ยเป็นแหล่งการ ดูเดือนแต่ที่มันง่ายลงนี่เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยแทบทุกบ้านเลยพี่น้องมุสลิมเนี่ยมีดาวเทียม แต่ทุกบ้านเนี่ยเขาก็เปิดช่องของมักกะเนี่ยดูมัสยิดฮารอมทั้งวันทั้งคืน อันนี้มาดูไปดูมาเนี่ยเขาก็เลยเชี่ยวชาญไงตอนนี้มีเวลาละหมาดมีวันที่ด้วยดูวันที่เนี่ยเอานี่วันนี้ที่8เนี่ย ผมก็รับสายโทรศัพท์มาหลายสายทีเดียว ถามเรื่องนี้ประเด็นนี้ว่าตกลงวันนี้เป็นวันที่8หรือวันที่แต่ที่จริงในเรื่องนี้มันต้องตรวจสอบตั้งแต่ต้นเดือนหมายถึงว่าต้องสงสัย เพราะทำไมเพิ่งมาดูวันที่วันนี้วันที่8เพราะที่จริงถ้าดูเมื่อวาน ก็วันที่7สงสัย แต่นี่มาเอะใจนี่เพราะวันนี้เราถือศีลอดวันที่9พอสัมผัสกับอิบาดะห์ที่มันชัดเจนมันใกล้ตัวมากก็9นะพอดูไอ้ที่มันแปลกแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีอะไรก็เลยมันไม่มีอะไรสะกิดใจก็ไม่เคยสนใจที่จะถามกัน ทำไมต้องอธิบายเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้มันก็ เขาตะกี้เขาถามเชื่อมุนาจิตบอกว่าทำไมประเทศบอลมทำอย่างนี้ทำไมเขาไม่ดูเดือนกันนะเชื่อมุนาจิตเขาตอบเขาบอกว่าเรื่องจากการถือศีลอดวันอาชูรอนี่มันไม่ใช่เป็นอิบาดะห์ประจำประชาชาติคือไม่ใช่ประชาชาติทั้งหมดไม่ใช่คนทั้งหมดนี่จะต้องทำอิบาดะห์มันไม่เหมือนรอมฎอนทั้งหมดต้องทำฮาจีเนี่ยคนทั้งหมดต้องทำเขาก็เลยกระตือรือร้นเรื่องนี้แต่เรื่องอื่นเนี่ยมันเป็นอิบาดะห์ส่วนตัวใครจะทำก็ได้ใครไม่ทำก็ไม่บาป ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องติดตามดูฮิลาลจันเซียวและประกาศเป็นทางการให้คนรับทราบ เขาบอกว่าถือว่าเพียงพอสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยให้ อาศัยดูกันเองแล้วก็ทราบกันเองอันนี้ฟัตวาของเขานี่อยู่ในเว็บของเขานะสามารถไปดูได้ ให้ขอโทษอยู่ใน Facebook ของเขา แต่ Facebook เขานี่ไม่มีภาษาอังกฤษนะ แต่ในเว็บไซต์เขานี่เป็นภาษาอังกฤษ อย่างไรก็ตามก็ ถือว่า ยืนยันได้นะครับว่าวันนี้เป็นวันที่9ของมุฮัรรอมเป็นวันตัสวะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาชูเราะห์ นะครับแล้วก็ ในประเทศไทยนี่ ก็มีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือพี่น้องที่เขาเอาฮิลาลในถิ่น คือในประเทศไทยมีคนเขาส่งคำถามมายังรายการอิสลามไทยแลนด์บอกว่า คนที่เขาไม่เอาฮิลาลต่างประเทศ เขาไม่เอาจันเสี้ยวของต่างถิ่นเอาเฉพาะในถิ่นแต่วันนี้ในถิ่นในเมืองไทยเนี่ยสำนักจุฬาไม่ได้ประกาศเขาถามผมแล้วเขาจะทำยังไงผมว่าเอาถามผมทำไม คือ ต้องดูทัศนะของท่านเนี่ยทัศนะของท่านเนี่ยเอาฮิลาลในถิ่นนี่ก็ต้องไปถามจุฬา ปีนี้คุณจะทำยังไงถือศีลอดอาชูรอยังไง จุฬาไม่ได้ประกาศให้ผมรู้ว่า เข้ามุฮัรรอมวันไหน แต่ถ้าหากว่าถามผมผมก็แนะนำให้ท่านได้ยึดในทัศนะที่ถูกต้องของจุมฮูรอุลามะและก็สอดคล้องกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ดูฮิลาลที่ไหนทั่วโลก นะครับถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็แนะนำให้ถือศีลอดวันที่9กับวันที่10ในตามประกาศที่เราได้ประกาศให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ แล้วก็ถือว่าการประกาศของคณะกรรมการติดตามฮิลาลจันเซียวตามอิสลามแห่งประเทศไทยที่ ได้ เผยแพร่การประกาศ ผลดูฮิลาลจันเซียวทุกเดือนนะครับนี่ปีที่3แล้วนะครับเข้าปีที่4แล้ว ถือว่า ได้ทำให้พี่น้องจำนวนมากทีเดียวนะครับที่สบายใจในเรื่องการทำอิบาดะห์ในเรื่องนี้ ก็พี่น้องเยอะนะครับที่ไม่ได้รับรู้เรื่องความสับสนระหว่างแต่ละประเทศนะครับก็ ได้ฟังได้รู้ผลการดูเดือนแล้วก็ ประกอบศาสนกิจตามนั้นก็ปลอดภัยนะครับที่สุดแล้ว เราก็หวังว่าในอนาคตนะครับอินชาอัลลอฮ์ประเทศไทยนี่ทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะ ถือศีลอดพร้อมกัน นะครับใน ทุกวาระในทุกกิจกรรม พอดูแล้วในทางจุฬาราชมนตรี ปัจจุบัน ตลอดจน นักวิชาการเรียกอะไรสภาอุลามะเรียก ผู้ทรงคุณวุฒิ ของจุฬาราชมนตรีเนี่ย มีความเห็น เหมือนกันนะว่าไม่อยากให้สังคมเนี่ย แตกแยกในเรื่องการ ดูฮิลาลดังนั้นเขาจะคำนึงเหมือนกันนะว่าต่างประเทศเนี่ยมีหรือไม่มีนี่เท่าที่ดูเพราะอย่าง ของซุลฮิจญะห์เนี่ยของอีดีไอเนี่ยเขาฟันธงเลยเพราะ จุฬาปัจจุบันเนี่ยตอนที่ท่านเป็นประธานกรรมการอิสลามสงขลา เขามีทัศนะว่าอีดีไอนี่ต้องตามซาอุดีอย่างเดียวเขามีทัศนะอย่างนั้น พอมาเป็นจุฬาผมคิดว่าน่าจะยึดในทัศนะเดิมนะ เพราะตั้งแต่เป็นเนี่ยก็ไม่ได้แหวกแนว แล้วเดือนรอมฎอนก็พบว่า ถือศีลอดกัน2 ปีพร้อมกันแล้ว อินชาอัลลอฮ์น่าจะอนาคตเนี่ยก็น่าจะ มีเรื่องดีๆนะครับในการ เข้าทำอิบาดะห์พร้อมกันประชาชนในสังคมทั่วกันนี่ก็เรื่องที่อยากจะมาทบทวนกับพี่น้องเพื่อไม่ให้เกิดความสงสัยเผื่อด้วยเผื่อถ้าจะไปได้ยินไปฟังอะไรเนี่ยพี่น้องก็มีข้อมูลพอที่จะไปตอบกับคนอื่นได้ กลับมาสู่หัวข้อที่อยากจะพูดกับพี่น้องนะครับ บทบาทของมัสยิดในอิสลาม พี่น้องพอได้ยินคำว่ามัสยิดเนี่ย ไม่มีนะมุสลิมเนี่ยไม่เข้าใจว่ามัสยิดแปลว่าอะไร ไม่มี มันเหมือนเป็นอะไรอยู่ในสายเลือด ของมุสลิมทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยต้องรู้ว่ามีมัสยิดต่างจากศาสนาอื่น ศาสนาอื่นเนี่ยบางทีเขาเติบโตกันมา ผมบอกแล้วว่าแก่แล้วไม่เคยเข้า ศาสนสถาน บางทีไม่รู้จักเลยว่าศาสนสถานของเขาเนี่ยโบสถ์เขาวัดเขาเนี่ยมันเป็นยังไง รูปแบบมันเป็นยังไง ในประเทศยุโรปมีหลายประเทศนะครับก็มี โบสถ์คริสต์เนี่ยหลายโบสถ์ทีเดียว สุดท้ายก็ต้องขายโบสถ์ไม่มีใครมาละหมาด ขาย ซึ่งประชากรส่วนมากเป็นคริสเตียน แต่จะขายให้ใครขายให้มุสลิม ซึ่งก็มาสร้างมัสยิดซึ่งมุสลิมที่ประเทศยุโรปก็เป็นประชากรส่วนน้อย แต่นั้นมันบ่งถึงอะไรบ่งถึงมุสลิมเนี่ยให้ความสำคัญกับมัสยิดมากกว่าศาสนิกอื่นถึงแม้ว่าเขาเป็นกลุ่มชนส่วนน้อยก็ตาม เรื่องนี้เราก็อยากจะเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมมุสลิมเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยมัสยิดมีความสำคัญมาก เพราะมุมมองของอิสลามกับเรื่องของการทำอิบาดะห์เนี่ยผูกพันไว้อยู่กับมัสยิดหลายวาระ ไม่เหมือน ศาสนิกอื่นอย่างคริสต์เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยก็พอ อาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องหลัก แล้ววันธรรมดานี่ที่ไหนก็ได้อิบาดะห์ที่ไหนก็ได้ละหมาดที่ไหนก็ได้ พุทธก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็จะมีรณรงค์ให้มีวันหนึ่ง เข้าไปฟังเทศน์ไป แล้วประจำวันล่ะทุกวันล่ะ อาจจะมี แต่ไม่เหมือนศาสนาอิสลามศาสนาอิสลามเนี่ยวันละ5 เวลา การละหมาดในมัสยิด5 เวลาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ศาสนาอิสลามให้ความสำคัญแต่เรื่องนี้เราจะ พูดไปว่าอีกที่หนึ่งเป็นพิเศษครั้งหนึ่งเป็นพิเศษ เป็นเรื่องสำคัญเรื่องละหมาด5 เวลาในมัสยิด แต่นี่สังเกตได้นะครับว่ากิจกรรมของมุสลิม5 วักตูเนี่ยมามัสยิดแน่นอน ใครที่มีมัสยิดที่สามารถละหมาดที่มัสยิดได้ชีวิตก็ต้องผูกพันกับมัสยิดอันนี้นอกเหนือจากการละหมาดจุมอะห์ด้วย ซึ่งเป็น วันสำคัญที่สุด ของมุสลิมและจะมีกิจกรรมพิเศษด้วย กรรมพิเศษหลายอย่าง นี่คือเรื่องที่คนส่วนมากเขาเข้าใจว่าละหมาด5 วักตูแต่ที่จริงเนี่ยศาสนาอิสลามให้ความสำคัญกับมัสยิดในเรื่องอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่เรื่องละหมาด ที่ไม่ใช่เรื่องละหมาด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วาดภาพให้ ประชาชาติอิสลามและจินตนาการว่ามัสยิดนั้นควรที่จะเป็นแบบไหนในหะดีษ บทหนึ่งท่านเชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษฮัสซัน ท่านนบีบอกว่าอัลมัสยิดุบัยตุกุลลิตะกียิน มัสยิดนั้นเป็นบ้านของคนที่มีตักวาทุกคน บ้าน เรากับบ้านเราจะรู้สึกยังไง คนที่บ้านเขาน้ำท่วมนี่ เขาตระหนักดี ฮะพอน้ำท่วมแล้วไม่อยู่บ้านไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ศูนย์อพยพไปอพยพไปอยู่ที่ไหนไปอาศัยอยู่บ้านญาติพี่น้อง เขาก็ไม่สบายจะไม่เหมือนอยู่ที่บ้านของตัวเอง เพราะบ้านของเรานี่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันก็อำนวยความสะดวกความสุขทุกประการทุกวาระทำให้เราอยู่บ้านของเรานี่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยความสุขให้เรามีความสุขมีความมั่นคง ในชีวิตของเรานบีบอกว่ามัสยิดนั่นเป็นบ้านของ บ้านที่แท้จริงของ คนที่มีตักวา ก็แสดงว่าคนที่เข้ามานั่งอยู่ที่มัสยิดต้องรู้สึกว่าเขาเหมือนอยู่ในบ้านของตัวเอง แล้วถ้าไม่เป็นเช่นนั้นล่ะ หมายถึงว่าอยู่ที่บ้านมีความสุขมากกว่าอยู่ที่มัสยิด มาอยู่ที่บ้านมีความสุขเข้ามาอยู่ที่มัสยิดเนี่ย หงุดหงิดบ้างไม่มีความสุขบ้าง อันนี้พูดถึงกรณีธรรมดามัสยิดธรรมดาธรรมดานะไม่ใช่มัสยิดที่มีปัญหานะ มัสยิดที่ไม่มีอะไรไม่มีใครขโมยรองเท้าไม่มีใครมา ยิงหนังสัก มาละหมาดแล้วก็รู้สึกมีอะไรแปลกๆไอ้แบบนั้นแน่นอนต้องหงุดหงิดอยู่แล้ว มัสยิดธรรมดามัสยิดมาละหมาดบางทีก็เป็นมัสยิดแอร์นะ มาแล้วไม่รู้สึกว่ายังไงก็ไม่รู้ไม่อยากอยู่แต่แบบนี้ต้อง ตรวจสอบ หะดีษบทหนึ่งบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า7คนหรือ7จำพวกนี้ ที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์คนหนึ่งใน7คนนี้นบีบอกรจุลุนกัลบุฮุมุอัลละกุนบิลมัสยิด คนคนหนึ่งในหะดีษบอกว่าชาย แต่เวลาจะแปลจะบอกว่าชายคนหนึ่ง เฉพาะผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้ชายถ้าผู้หญิงชอบที่จะมามัสยิดนี่ห้ามไม่ได้ เพราะว่านบีบอกคนคนหนึ่ง หัวใจของเขาเนี่ยแขวนอยู่ที่มัสยิด แขวนไว้อยู่ที่มัสยิดหมายถึงว่า หัวใจนี่มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบสุข นะ แห่งความมั่นคง นะ สบายใจ สุขใจ มั่นใจ อุ่นใจ อะไรที่มันดีๆทั้งนั้นน่ะมันจะมีใจ อยู่ด้วย ถ้าหัวใจของเราอยู่ที่มัสยิดเนี่ยและไปบ้านก็แสดงว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ย ไม่อุ่นใจจนกว่าจะกลับมาเพราะแขวนไว้อยู่ที่มัสยิดนั่นคนแบบนี้เนี่ย วันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะให้อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระองค์หรือร่มเงาของพระบัลลังก์ในวันกิยามะฮ์นี่เป็นการหมายรวมว่าจะได้รับความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันปรโลกวันกิยามะฮ์ที่จะมีความทรมานมีการทรมานมีความลำบากสาหัส นี่แสดงว่านบีสอนหะดีษบทนี้มาหะดีษแรกนี่อัลมัสยิดุบัยตุกุลลิตะกีและอีกหะดีษนึงที่นบีบอกว่าหัวใจของคนที่แขวนอยู่ในมัสยิดเนี่ยนั่นวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะโปรดปรานสองหะดีษนี่นบีกำลังบอกกับ มุสลิมว่า พวกเราจะต้องรักมัสยิดเหมือนรักบ้าน รักมัสยิดเหมือนรักบ้านซอฮาบะห์ก็ ทำเช่นนั้นจริง มัสยิดนี้ก็กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีความสำคัญเปรียบเสมือนเป็นบ้านของตัวเอง อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ในหะดีษบันทึกโดยติรมิซีเขาบอกว่า ตอนที่ท่านยังไม่ได้แต่งงาน ตอนที่ท่านยังไม่ได้แต่งงาน เขาไม่มีที่นอน เขาก็มามัสยิดมานอนที่มัสยิด อันนี้คนที่ไม่แต่งงานโสดก็มา นอนที่มัสยิด อ้าวแสดงว่าคนที่แต่งงานแล้วนี่ก็ อยู่บ้านไม่ไปไหนอยู่กับเมีย ก็ไม่ใช่อาลีอิบนุอบีฏอลิบแต่งงานกับฟาติมา งอนกับท่านหญิงฟาติมางอน ทะเลาะกันหรืออะไรกัน ก็ไม่นอนที่บ้าน ไปไหนอะไปนอนที่มัสยิด นอนที่มัสยิดที่มัสยิดเนี่ยไม่มีกระเบื้องแบบนี้นะกระเบื้องแบบเมืองจีนเนี่ย มัสยิดนบีมีทราย แต่ก่อนนู้นน่ะทรายนี่มันดีกว่ากระเบื้องนะทำไมเพราะถ้าท่านจะนอนบนกระเบื้องเนี่ยท่านต้องไปเอาหมอนมานอนใช่ไหม แต่ท่าน มัสยิดเนี่ยมีทรายนะเขาก็เอากองทรายแล้วนอนนะหมอนอยู่ในมัสยิดไม่ต้องไปไหน อาลีก็เลยกองทรายแล้วก็นอน พอนอนแล้วนบีรู้ว่านี่งอนกับเมียเนี่ยก็คือลูกสาวนบี ก็มาหาเนี่ยอาลีไปไหนก็คงลูกสาวบอกว่าดูสิ สามีฉันไปไหน สามีหนีบ้านไปเลยนบีก็เจออาลีอิบนุอบีฏอลิบอยู่ที่มัสยิดนอนบนทรายทรายเนี่ยติดแก้มติดหน้า ก็เลยปลุกอาลีบอกว่ากุมกุมยาอะบาตุรอบ กลายเป็นฉายาให้อาลีอิบนุอบีฏอลิบกุมลุกขึ้นอะบาตุรอบ ไอ้ อะบาตุรอบนี่ก็พ่อตุรอบพ่อตุรอบก็คือทรายนะอันนี้เป็นฉายานี่หมายถึงว่า สำนวนในภาษาอาหรับนี่ถ้า มีเหตุการณ์อะไรที่ น่าสังเกตเนี่ยเขาก็จะตั้งฉายาเลยอย่างอบูฮุรอยเราะห์นี่ไม่ใช่ชื่อเขานะอบูฮุรอยเราะห์นี่ชื่อเขาเนี่ยอับดุลเราะห์มานเพราะนบีเห็นเขาชอบแมว มาเนี่ยก็ชอบอุ้มแมวเขาก็เลยตั้งชื่ออบูฮุรอยเราะห์ พ่อแมว นี่มันสำนวนภาษาอาหรับ นี่ก็เหมือนกันกุมยาอะบาตุรอก็เป็นฉายาของอาลีอิบนุอบีฏอลิบไม่ธรรมดานะเพราะ เป็นฉายาที่นบี ให้ พอนบีให้ฉายาเนี่ย เป็นฉายาที่ไม่ค่อยดีนะ พ่อทรายอ่ะดินน่ะไม่ค่อยดีนะแต่อาลีอิบนุอบีฏอลิบชอบฉายานี้เพราะนบี ตั้งให้ เหมือนเดี๋ยวนี้มี นามสกุลพระราชทานอย่างเงี้ยทิ้งนามสกุลตัวเองเอานามสกุลนี้เพราะเป็นนามสกุลพระราชทาน อันนี้นามสกุล มุฮัมมัดประทาน ท่านนบีให้เขาก็รักษาไว้ มีทั้งคนโสดทั้งคนแต่งงานก็